ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งรายชื่อจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ 3-6 เมษายนนี้ค่ะ รอบนี้โดนทุกภาคและรุนแรงกว่ารอบที่ผ่านมาค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ อัปเดตข่าวพยากรณ์อากาศล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เรื่องประกาศพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยค่ะ กรมอุตุได้ออกประกาศฉบับที่ 4 แล้วนะคะ ประกาศฉบับนี้มีการแจ้งรายชื่อจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบค่ะ โดยแยกเป็นในช่วงวันที่ 3 เมษายน วันที่ 4-5 เมษายน แล้วก็วันที่ 6 เมษายนค่ะ และตามที่กรมอุตุแจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะคะ คือพายุฤดูร้อนรอบนี้จะมีความรุนแรงมากกว่าในรอบที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากมีปัจจัยที่ทำให้เกิดพายุถึง 3 ปัจจัยด้วยกันนะคะ ไปดูรายละเอียดประกาศกันเลยค่ะ ในช่วงวันที่ 3-6 เมษายน ประเทศไทยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ เริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกก่อน ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล และภาคใต้ตอนบน จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมทั้งระวังอันตรายจากฟ้าผ่าในขณะที่เกิดพายุฤดูร้อนไว้ด้วยค่ะ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ โดยจะมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะ ดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่วันที่ 3 เมษายนนะคะ มีทั้งหมด 4 ภาคค่ะ ภาคเหนือจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น และมหาสารคาม ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และสิงห์บุรีค่ะ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนต่อไปค่ะ ในช่วงวันที่ 4-5 เมษายน ได้รับผลกระทบทุกภาคเลยค่ะ ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ค่ะ และสุดท้ายวันที่ 6 เมษายนค่ะ ได้รับผลกระทบทั้งหมด 4 ภาคค่ะ ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย ขอนแก่น ชัยภูมิ และนครราชสีมา ภาคกลาง จังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท นครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร และภาคใต้ค่ะ จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ในส่วนของวันที่ 6 ไม่มีภาคตะวันออกแล้วนะคะ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบนค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดต่อเนื่องกันหลายวันค่ะ 3 ปัจจัยนี้เองนะคะ ซึ่งทำให้พายุฤดูร้อนรอบนี้รุนแรงกว่าในรอบที่ผ่านมาค่ะอันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงยังคงปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนค่ะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังแรง โดยคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยค่ะ ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 3 เมษายนค่ะนี่เป็นประกาศล่าสุดของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ออกประกาศเมื่อวันที่ 2 เมษายน เวลา 11 นาฬิกาค่ะ และหลังจากวันที่ 6 เมษายนเป็นต้นไปค่ะ ถึงแม้ว่ากรมอุตุจะประกาศไว้แค่วันที่ 6 นะคะ แต่ว่าวันที่ 7 8 9 10 แล้วก็ 11 เมษายนค่ะ ตามแบบจำลองฝน ECMWF นะคะ ยังแสดงให้เห็นว่ายังมีฝนตกอยู่นะคะสำหรับบริเวณของประเทศไทยค่ะ และอาจจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่รวมถึงพายุฤดูร้อนในบางพื้นที่ด้วยนะคะ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกภาคค่ะระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนรอบนี้ด้วยนะคะ รวมทั้งฝนที่จะตกต่อเนื่องยาวไปจนถึงช่วงกลางเดือนค่ะ ส่วนใครเกษตรกรท่านไหนที่รอคอยฝนอยู่นะคะ อยากได้น้ำก็ขอให้มีฝนตกในพื้นที่ของท่านนะคะ ส่วนข่าวล่าสุด 1 เมษายนค่ะ ก็เกิดความเสียหายขึ้นแล้วนะคะ โดยที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ได้เกิดพายุฤดูร้อน ทั้งฝนและก็ลมแรง พัดกระหน่ำในเขตของตัวเมืองปากช่องทำให้ต้นไม้ล้ม ไฟสัญญาณจราจรล้มค่ะ และก็ยังเกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนของประชาชนด้วยค่ะ นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นนะคะ ยังไม่ได้เข้าสู่ช่วงพายุฤดูร้อนที่รุนแรงก็มีความเสียหายเกิดขึ้นแล้วค่ะ หากมีข่าวความคืบหน้าเพิ่มเติมทางช่องชาวบ้านตาดำๆจะนำข่าวมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย โอ้ยอย่างหนัก โอ้ หนักครับหนัก เละครับงานนี้เละเละเทะ เก็บข้าวของไม่ทัน เสียหายหลายอย่างแน่ๆ